ผมเอามาให้ดูช่วงประมาณสักเป็น season นะของแต่ละเดือนนะครับเฉลี่ยตั้งแต่ปี 96 ถึงปี 24 นะครับเราจะพบว่าเดือนกันยาเนี่ยไม่ดีก็จริงนะครับแต่บังเอิญปีนี้เรามองว่ามันดีแต่ต่อให้มันไม่ลงเรามองว่าต้องมีของเพราะว่า
อืม
Q4 คือ High Season
อืม
3 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยเป็นบวกโดยส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะเดือน November ที่เป็น the best month of the year โดยที่เดือน November เนี่ย10 ปีย้อนหลังนะครับพี่เป็นบวกไป 9 ปีนะครับลบปีเดียวแล้วเราช่วงเดือนตุลาคม November เนี่ยมันจะตรงกับช่วงรายงานงบ Q3 พอดี ใน 10 ปีย้อนหลังของ October บ้างนะ
อืม
ลบ5บวก
อืม
5นะครับ November เนี่ยบวก9ลบ 1นะจำนวน
อืม
อืม
เดือนนะฮะ10 ปีย้อนหลังส่วน December เนี่ยบวก6ลบ 4ทั้งหมดรวมกันคือบวก20ลบ 10เพราะฉะนั้นผมว่า
อืม เอียงไปทางบวกมากกว่า
win rate ก็มีนะครับยังไงซะไอเดือนกันยายนไม่ยุบเนี่ยคุณก็ต้องเกี่ยวขึ้นมาให้ได้บ้าง
ใช่ใช่
อ่
นะครับอย่างน้อย
ใช่
า
คอหรือว่าพวก KKP Tech นะครับ
อ่า